สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารี ราชินีพระจันทร์ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็พยากรณ์ ดวงชะตา รายเดือนนะคะ นั่นก็คือเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีมีนค่ะ คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ ก็ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาพูดกันถึงเรื่องดวงดาวก่อนนะคะว่า ในเดือนสิงหาคมนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ ต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนนะคะ ดวงดาวแต่ละดวงเนี่ยจะค่อยๆย้ายนะคะ จะค่อยๆเปลี่ยนราศีนะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาค่อยๆย้ายค่อยๆเปลี่ยนราศีเนี่ยมันก็ส่งผลให้ หลายๆดวงชะตานะคะ ก็ก็กระทบอยู่นะคะ ทีนี้พอเวลาทยอยเปลี่ยนเปลี่ยนมาเนี่ยอะไรจะดีจะไม่ดีเนี่ยก็ดูจากดาวดวงนั้นๆนั่นแหละ ก็มาดูกันก่อนว่า ราศีมีนเนี่ย เดิมแล้วเนี่ยชาวราศีมีนเนี่ยเขามีดาวประจำตัวเนี่ยเป็นดาวพฤหัส นะดาวประจำตัวอยู่เป็นตำแหน่งมหาจักรนะคะ ไปอยู่ในภพสุภะนะประจำตัวตอนนี้นะพฤหัสเนี่ยมาอยู่ในภพสุภะด้วยก็แปลว่า มีความดีงาม นะคะ เกิดสุภะก็คือดีงามนั่นแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งดาวพฤหัสยังเป็นดาวบุญด้วย ยังเป็นดาวที่ให้ผลในเรื่องของความสงบร่มเย็น ความรู้ สติปัญญาครูบาอาจารย์ แล้วก็บุญนั่นแหละ บุญกุศลอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาที่ใคร ได้ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวเนี่ยนะคะ ตอนนี้มาอยู่ในในภพสุภะด้วย ก็แสดงว่ามีเกณฑ์นะว่าจะได้เดินทางไกล ไกลนี่ไกลขนาดไหนก็ไกลได้ถึงต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนเลย อ้าว The World มาขึ้นอีก เอ๊ะ รอบนี้นะสิงหาคมเนี่ยนะคะ ดูแล้วแบบดาวจะกระทบกับหลายๆคนหลายๆดวงชะตา เหมือนว่าหลายหลายหลายราศีจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะพ่วงกันไปเป็นเพื่อนกันไปนะคะ ได้เดินทางไปต่างประเทศนะ พลัดพรากที่อยู่ที่นอนไปต่างถิ่นต่างแดนนะ ต่างถิ่นแดนไกล อ่าทีนี้เนี่ยดาวพฤหัสที่ถอยหลังมาแต่เดิมเนี่ยก็กำลังจะเดินหน้าแล้ว แล้วก็เดินหน้าในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะคะ ไอตอนถอยหลังมาไอถอยหลังเนี่ยมันก็ ก็ต้องไม่ดีอยู่แล้วล่ะ ถูกไหมแต่ทีนี้มันก็ไอระหว่างที่ไม่ดีมันก็จะมีดาวดวงอื่นๆช่วย แต่ทีนี้พอขับเคลื่อนเดินหน้าแล้วอือหือ เต็มสูบเต็มกำลังนะคะ เดินหน้าไปแล้วเนี่ยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะ เกิดความอุดมสมบูรณ์สุขสำเร็จ คุ้มครองนะ ให้ผลในเรื่องของ การคุ้มครองดวงชะตาในทุกๆเรื่องด้วย แม้ว่าภพการเงินนะจะไปชนกับมฤตยู แม้ว่าภพการเงินจะไปชนกับมฤตยูที่บอกว่าที่ตกลงอาจารย์พูดพูดเรื่องไพ่หรือว่าพูดเรื่องดาวก็ไพ่มันก็ไปตรงกับดาวพอดีอะให้ทำยังไงล่ะมันก็ตรงมันก็ตรงกันทุกทีนะคะ แม้ว่าดาวการเงินเนี่ยจะไปชนกับเรื่องของมฤตยูนะมฤตยูมันก็แบบอาจจะพลิกล็อกไปอาจจะสูญสิ้นไปนะคะแต่ว่าอ่ะอย่าเพิ่งกลัวเพราะว่าพฤหัสเนี่ยบอกแล้วว่าเป็นดาวบุญถ้าพฤหัสดีนะอย่างอื่นๆทำอะไรไม่ได้หรอกนะคะพฤหัสดีเขาบอกดาวพฤหัสดีดาวดวงอื่นๆไม่ดี รอดเอาตัวรอดได้เอาชีวิตรอดได้นะคะ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าพอเวลาเราทุ่มทุ่มเงินไปแล้วเราอาจจะต้องทุ่มเงินไปเพื่ออะไรทุ่มเงินก้อนใหญ่ไปเพื่อซื้อที่อ่าดีไหมดีไหมไปเพื่อซื้อที่ไปเพื่อซื้อทรัพย์ใหญ่อะไรแบบนี้เราก็หมดเงินไงเราหมดเงินแต่เราได้ที่มาครอบครองนะคะอาจจะเคลียร์หนี้ได้อ่าหลายๆคนใช้ช่วงจังหวะเวลานี้ปิดบัตรเครดิตมันซะเลยนะคะมีมีเงินน่ะมีเงินเอาไว้พลิกชะตาชีวิตตัวเองอะนะคะ แล้วก็อาจจะได้การงานใหม่แบบที่ว่าปฏิวัติเลยพลิกหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนแหละอะไรที่ใหม่ๆอะไรที่ปฏิวัติเนี่ยไอ ตัวมฤตยูเองนะคะที่มากุมในเรื่องของอ่ามาอยู่ในภพของการเงินอยู่เนี่ย มันทำให้เรื่องของเงินเนี่ยพลิก พลิกฟ้าพลิกดิน พลิกไปเลยนะคะจากดีๆแล้วก็อาจจะ ถ้าถ้าบุญนะฐานกำลังบุญทำมาไม่ดีนี่ก็ร่วงได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปหวังอะไรมากนะคะในราศีอื่นๆเนี่ยแม้ว่าเสาร์กับราหูเนี่ยเขาเล็งกันอยู่ราศีอื่นๆเขาอาจจะได้โชคลาภฟลุกๆอะไรมานะคะแต่ของคุณเนี่ย ยังไม่ควรเสี่ยงนะคะมันแล้วก็ถ้าจะเล่นก็เล่นขำๆเล่นสนุกๆไปอย่าไปเสี่ยงเยอะนะคะเพราะดาวประจำตัวตัวเองอ่ะเป็นเป็นดาวบุญนะเป็นดาวพฤหัสนะไม่ค่อยจะได้โชคลาภอะไรมาจากเสาราหูอะไรจากชาวบ้านเขาหรอกนะคะแต่ว่าก็ทรงๆดีประคองตัวไปได้ศุกร์เนี่ยดาวศุกร์เนี่ยดูในเรื่องการเงินนะในเรื่องการเงินในเรื่องความรักศุกร์เป็นราชาโชคด้วยไปอยู่ภพปุตตะนะคะมีเรื่องใหม่ๆมาให้ดีใจมีคนรักใหม่มีคนยื่นไมตรีมาให้นะ อยากจะมีลูกก็อาจจะได้ลูกนะคะแต่พอปลายเดือนเนี่ยไอ้สิ่งที่ทำให้ชื่นใจเนี่ยให้ระวังนะมันจะสร้างปัญหานะคะมันจะสร้างปัญหาได้อาจจะทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจไม่สบายใจได้นะคะหรืออาจจะทำให้ทรัพย์สินสูญไปหรือพร่องไปจากสิ่งที่เราดีใจในตอนต้นเดือนกลางเดือนนี้แหละนะมาเรื่องของ เรื่องของไพ่นะคะเราพูด พูดดวงครึ่งหนึ่งพูดไพ่ครึ่งหนึ่งเนาะอ่ะถึงครึ่งหรือยังถึงครึ่งทางหรือยัง ยังอ่าเมื่อกี้บอกว่า เรื่องของการเงินมันไปชนมฤตยูนะคะแต่ยังไงก็ตามคุณหาเงินได้เพราะว่าดาวพฤหัสมันกำลังจะเดินหน้าแล้ว ตอนต้นต้นเดือนน่ะอาจจะไม่ดีในต้นเดือนสิงหาคมอาจจะไม่ดีนะให้ประคองเงินให้ถือเงินจับเงินถือเงินไว้อย่างระมัดระวัง จะลงทุนอะไรรอรอจังหวะนิดนึงให้มันเลยวันที่ยี่สิบไปก่อนนะคะให้ดาวพฤหัสมันเดินหน้าไปก่อน Emperor นะคะหมายถึงว่าช่วงนี้อาจจะต้องมีเรื่องที่ เราต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยต้องอาศัยบารมีของผู้ใหญ่ต้องอาศัย connection นะคะในการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับผู้ใหญ่ให้เยอะนะคะผู้ใหญ่ที่มัน ตรงที่ในที่นี้หมายถึงเจ้าของกิจการเลยอะไรแบบนั้นนะคะเป็น หรือว่าเป็นพวก ชาวต่างชาตินะคะชาวต่างชาติต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอเชียเองนะคะจีนฮ่องกงอะไรแบบนี้นะคะหนวดขาวๆยาวๆมาส่วนมากเป็นคนจีน <laughs> อ้าวดูจากหน้าไพ่นะคะพวก Emperor อะนะคะไม่ไม่จำเป็นว่าต่างชาติมันจะต้องเป็นแบบ ตาสีฟ้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะได้พบคนที่สนับสนุนการลงทุนของคุณเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะติดต่อแดนไกลกับชาวต่างชาติดีนะคะแต่ทีนี้เนี่ยไองานน่ะที่มันมีไว้อยู่แล้วอ่ะเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยจะสูญไปนะจะเสียหายไปเนี่ยเพราะช่วยเหลือคนอื่นเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอะไรแบบนั้นนะคะ ช่วยคนอื่นไปจนตัวเองเอาไม่รอดเนี่ยต้องพิจารณาตัวเองนะเออเพราะว่าเนี่ยมัน คือ คือคน เนี่ยราศี มีนนะคะจะมีลักษณะเฉพาะตัวอยู่อย่างหนึ่งที่ที่เป็นเรื่องติดตัวมาเลยนะคะโดยปกติเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยจะเป็นดาวบุญที่แบบแผ่ไปกว้างไปให้โดยไม่มีประมาณนะจิตใจดีมีเมตตามีคุณธรรมอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วให้คนอื่นช่วยคนอื่นเขาแล้วเสร็จแล้วตัวเองต้องเดือดร้อนระวังเรื่องเดือดร้อนจะมาจากการค้ำประกันนะคะหรือการช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยแหละช่วยเหลือคนอื่นแล้วถูกใส่ร้ายช่วยเหลือคนอื่นแล้วโดนหางเลขไปด้วยภาระหนักเลยนะคะในเรื่องนี้นะ ก็จะวุ่นวายมาถึงเรื่องการเงินการทองในกระเป๋าเราเลยนะคะอ่ะตรงนี้ก็ก็ไปแก้เอานะคะรู้รู้จุดอ่อนตรงนี้แล้วไปแก้เอานะคะยังไงก็ตามไม่ว่าคุณจะเดือดร้อนอะไรขนาดไหนวิ่งเข้าหาผู้ใหญ่วิ่งเข้าหาผู้รู้นะคะโดยเฉพาะผู้รู้หรือผู้ใหญ่นั้น เป็นชาวต่างชาติอย่างเงี้ยก็จะยิ่งช่วยคุณได้ดีนะคะถ้าเกิดเป็นชาวไทยขอให้แก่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 แบบทรงความรู้ทรงอิทธิพล <laughs> อะไรแบบเนี้ยจะช่วยได้นะคะ ทีนี้เนี่ยพอปลายไพ่ปลายสุดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยพอเวลาบากบั่นมาอึดสู้อดทนประคองตัวมาคุณก็ อย่าปากหนักนะคะจะมีมิตรภาพดีๆผุดขึ้นมาจะได้โชคลาภจากเด็กๆนะคะทีนี้ ความชื่นใจอะไรใหม่ๆเนี่ยจะได้มาจากเด็กๆภายในบ้านอาจจะได้ อบอุ่นอยู่กับลูกหลานนะคะอยู่กับเพื่อนฝูงที่มีความจริงใจให้ต่อกันพอเวลาลำบากลำบากแล้วก็เราก็จะได้รู้ว่าใครที่เป็นมิตรแท้ที่ยังอยู่กับเรานะเป็นคู่เป็นคู่ เด็กถือถ้วยยื่นให้กันอยู่ในสวนเนี่ยเป็นเรื่องของมิตรภาพนะคะยังไงก็ตามเนี่ยอย่าทิ้งคนที่สนับสนุนคุณนะคะเลือกทิ้งนี่เลือกทิ้งคนให้ถูกไอ้ใครที่มันทำให้เราทุกข์ไอ้ใครที่แบบเก็บเอาเราไปนินทาไอ้พวกนั้นนะทิ้งได้ก็ทิ้งไปนะคะเวลาจะทะเลาะเบาะแว้งกับใครยั้งคิดดูสักนิดนึงเอ้ยคนคนนี้ดีกับเรามาก่อนนะคะคนคนนี้มี ปากปากจัดก็จริงแต่มีน้ำใสใจจริงให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ให้คบเอาไว้นะคะให้คบเอาไว้ในชีวิตเป็นเพื่อนเป็นมิตรกันเอาไว้ ตอนนี้นะคะให้อยู่ หลายๆดวงชะตาบอกว่าเดินทางไกลจะได้เงินเดินทางไกลจะได้โชคลาภแต่ว่ายังมองว่าถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ย เวลาที่แปดดาบขึ้นน่ะ อย่าเลยอย่าไปไหนไกลเลยเขาบอกว่า เอ่อ มันมันขึ้นในตำแหน่งสิ่งที่เป็นตัวแก้ปัญหานะคะตรงนี้แปดดาบนั่นหมายถึงว่า ให้ปิดหูปิดตาซะบ้างนะคะแล้วก็อะไรที่อะไรที่เรา ไม่ได้ไม่ได้เกิดจากเราอ่ะไม่ได้เป็นตัวแปรจากเราอ่ะเราแก้ไขมันไม่ได้หรือถ้าเราทำอะไรกับใจคนอื่นไม่ได้นะคะตัดทิ้งมันบ้างให้มองไปที่ความสุขมีความสุขใหม่ๆมีความยินดีเกิดขึ้นและจะได้รับข่าวดีจากเพื่อนจากเพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะให้ให้ไปโฟกัสตรงนั้นให้มองตรงนั้นนะคะว่ามันเป็นสิ่งล้ำค่าแล้วมันดีกว่าเงินทองนะเงินทองวันนี้อาจจะยังไม่ได้นะแต่ปลายปลายเดือนไปละทำงานหนักเนี่ยทำงานหนักเกินกำลังเลยแล้วเดี๋ยวจะเห็นผลงอกเงยมาเงินทองยังได้มาจากการทำงานหนักแล้วก็ก็ต้องสูญเสียไปเพราะคนใกล้ตัวเพราะคนใกล้ชิดอย่างเงี้ยแหละนะคะก็ เบาๆหน่อยเรื่องความใจดีนะ ใจดีมากไปแล้วตัวเองเดือดร้อนเราก็ต้องคิดว่าเราก็ยังมีครอบครัวนะมีคนอื่นๆที่ต้องพยุงกันไปนะคะก็สามีหรือภรรยาเราเนี่ย นะคะก็จะพึ่งได้อย่างน้อยๆก็เป็นคู่ทุกข์คู่ยากกันนะคะอันนี้ในเรื่องความรักพูดล่างมาจนถึงเรื่องความรักนะคะก็หมดแล้วนะคะของชาวราศีมีนชื่นชอบถูกใจก็ไปกดไลค์กด subscribe ไว้นะ มี channel channel นี้แหละก็ชื่อว่าตำหนักดวงนะแล้วก็มีเพจนะคะดูดวงฟรีได้ที่เพจทิพวารีราชินีพระจันทร์จะมีดูดวงฟรีอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะเดือนสิงหาคมนะคะจะเป็นเดือนที่จะพยายามทำตัวให้ว่างเพื่อเป็นการขอบคุณลูกเพจทุกท่านนะคะที่เข้ามากองรวมกันไว้ในเพจทิพวารีราชินีพระจันทร์ก็จะดูดวงฟรีใครรอดูดวงฟรีดูได้ตรงนั้นเลยแต่ถ้าใครใจร้อนอยากจะจองคิวนะเพื่อไม่รู้ว่าจะดูดวงเมื่อไหร่ดูดวงแล้วจะแย่งกับชาวบ้านเขาได้ไหม บางทีเนี่ยแบบ สี่ร้อยคอมเมนต์อ่านไม่ทัน ก็ถ้าแย่งกันไม่ได้ก็ใครมีกำลังทรัพย์แล้วไม่อยากรอนะคะก็ ติดต่อมาได้นะคะที่ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ Emmy Beauty ก็มีค่าครูกันเล็กน้อยนะคะสอบถามกันมาที่ ไลน์ ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาชาวราศีมีนไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขโชคดีสวัสดีค่ะ